ก็คือหลายคนนะเว้ยที่แบบ เวลาแบบจะพัฒนาตัวเอง เวลาแบบมีเป้าหมายเล็กๆให้ตัวเอง หรือแบบ กำลังจะทำตามความฝันให้ตัวเองเนี่ย หลายคนจะชอบกดดัน หลายคนนั้นจะชอบต่อว่าตัวเอง และหลายคนนะเว้ยจะชอบเข้าใจผิดว่าโอ้โห เรานั้นต้องกดดันตัวเองแบบนี้ เรานั้นต้องต่อว่าตัวเองแบบนี้ เรานั้นต้องบีบคั้นตัวเองแบบนี้ เวลาที่เรานั้นพบความล้มเหลว พบความผิดหวังเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นเสมอไปเว้ย แล้วแน่นอนว่าสี่อย่างนี้นะครับผม มันเป็นสี่อย่างที่มันเปลี่ยนชีวิตของผมเนี่ย ให้แบบทำตามเป้าหมายของผมเนี่ยแบบผ่อนคลายมากๆ แล้วแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าผมนั้นจะไม่ได้เจอความล้มเหลว แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าผมนั้นจะไม่ได้เจอความผิดหวัง แน่นอนว่าผมก็ยังเจอสิ่งเหล่านี้เหมือนเดิม แต่ที่สำคัญก็คือผมนั้นไม่ได้กดดันอะไรตัวเองขนาดนั้นแล้ว นะผมและแน่นอนว่าสี่อย่างนี้นะผมผมก็จะเอามาแชร์ให้กับพวกคุณ เดี๋ยวนี้เลย มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือพยายามอย่าจมอยู่กับความผิดหวังนะผมหลายคนนะผมแน่นอนว่าเวลาที่แบบเรานั้นทำอะไรก็ตามนะผมที่เรานั้นตั้งเป้าไว้กับตัวเองแล้วไม่สำเร็จแน่นอนว่าเรานั้นก็จะไปจมอยู่กับความผิดหวังว่าโอ้โหทำไมเรามันทำสิ่งนี้ไม่สำเร็จสักทีทำไมเรานั้นเรียนรู้ช้าจังเลยแน่นอนว่าบางทีนะผมมันก็จะมีนอยๆบ้างนะผมเวลาที่เรานั้น เอออุตส่าห์สร้างเป้าหมายให้กับตัวเองทั้งทีนะผมอุตส่าห์ออกแบบรูทีนให้กับตัวเองทั้งทีแต่มันแบบ มันไม่สำเร็จอะนะผมแน่นอนว่าบางทีนะผมถ้าเรานั้นเป็นคนที่แบบคาดหวังกับตัวเองมากเกินไปเรานั้นก็จะไปติดกับดักนี้ แต่คุณเชื่อไหมถ้าคุณนั้นไม่จมอยู่กับความผิดหวังเลยเนี่ยแน่นอนว่าคุณนั้นก็จะ อยู่กับตอนนี้มากขึ้นและคุณนั้นก็จะคุณก็จะตื่นตัวนะผมและคุณนั้นก็จะรู้ตัวและคุณนั้นก็จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นรูทีนของคุณเนี่ยต่อไป แน่นอนว่าถ้าคุณนั้นลองชั่งน้ำหนักดูว่าเออถ้าคุณนั้นเผลอไปผิดหวังกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆกับถ้าคุณนั้น ทำบางสิ่งบางอย่างตามรูทีนของคุณต่อไป แน่นอนว่าผลลัพธ์มันย่อมไม่เหมือนกันและมันแตกต่างกันมากๆนะผมบางครั้งนะผมคุณต้องชั่งน้ำหนักดูว่าเออถ้าคุณเนี่ยไปจมอยู่กับความผิดหวังถ้าคุณนั้นไปจมอยู่กับความผิดพลาด มันมีโอกาสที่มันจะถีบคุณเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้ไหม แน่นอนว่าถ้าคำตอบคือไม่ คุณโฟกัสตอนนี้ครับ และทำในสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปจัดเรียงความสำคัญดีๆเพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เรานั้นจะโอ้โหทำทุกสิ่งทุกอย่างตามในสิ่งที่เรานั้นคาดหวังไว้ โอเคนะผมส่วนข้อต่อมาคือข้อที่สอง ก็คือพยายามโฟกัสช่วงเวลาในตอนนี้ นะผมอันนี้ก็คือหลายคนไม่เข้าใจนะผมโฟกัสช่วงเวลาในตอนนี้เนี่ยก็คือมันมันไม่ใช่แบบเฮ้ยช่วงเวลาตอนนี้มันอึดอัดไม่เป็นไรเว้ยเราไปนึกถึงอนาคตก่อน เฮ้ยช่วงเวลาในตอนนี้มันอึดอัดเฮ้ยไม่เป็นไร เรานั้น ย้อนเวลาไปนึกถึงอดีตแน่นอนว่าถ้าคุณนั้นเริ่มที่จะฝึก โฟกัสในช่วงเวลาในตอนนี้จริงๆแน่นอนว่าคุณต้องฝึก ในช่วงเวลาที่คุณนั้นไม่เคยชื่นชอบกับมันด้วยครับแล้วก็บอกตัวเองแค่ว่า ถ้าเรานั้นไม่เคยชื่นชอบในช่วงเวลาที่เราไม่ชอบ มันก็จะไม่มีช่วงเวลาไหนเลยนะผมที่เรานั้นจะอยู่กับปัจจุบันได้ดีเลย แน่นอนว่าช่วงเวลาในตอนนี้นะผมมัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นดั่งใจคุณเสมอ ถ้าคุณนั้นเข้าใจแล้วว่าเออ บางทีนะผมถ้าเรานั้น เริ่มละ เริ่มตระหนักแล้วว่าโอ้โหเวลาแม่งเดินไวจังเลย นึกถึงอนาคตโยนความสุขไปให้อนาคตมันก็ไม่ทำอะไรให้เรานั้นรู้สึกดีเลย แน่นอนว่าถ้าคุณนั้นเริ่มตระหนักแล้วว่าเออบางทีเนี่ยคุณล่องลอยไปในอดีต คุณล่องลอยไปในอนาคต มันก็ไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายมากกว่าเดิม แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเลยก็คือโฟกัสในช่วงเวลาตอนนี้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะทำใจลำบาก ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะน่าเบื่อ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะผิดหวังกับตัวเองขนาดไหน ฝึกพอใจกับช่วงเวลาในตอนนี้ไว้ เพราะมันไม่มีช่วงเวลาตอนไหนที่มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ใช้ชีวิต มันไม่มีช่วงเวลาในตอนไหนที่มันจะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้กับเป้าหมาย ได้มากเท่ากับช่วงเวลาในตอนนี้อีกแล้วครับ ส่วนข้อต่อมานะผมก็คือข้อที่สาม อันนี้ก็คือผมชอบมากๆเลยก็คือคุณนั้นต้องจินตนาการว่าตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว แน่นอนว่าตัวคุณในอนาคตที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีรูทีน เขาจะมีการตัดสินใจยังไง เขาจะมีอะไรโดยรวมเกี่ยวกับพฤติกรรมเป็นยังไง ให้คุณนั้นพยายามลอกเลียนแบบทำลงในตอนนี้นะครับ คือไม่ต้องรอช่วงเวลาให้คุณนั้นประสบความสำเร็จก่อน คือไม่ต้องรอช่วงเวลาให้คุณนั้นมีเงินมากกว่านี้ก่อน คุณทำไปเลย ว่าตอนนี้ตัวคุณนั้นจะมีไลฟ์สไตล์ยังไง การตัดสินใจยังไง การมองโลกยังไง เลียนแบบเลยครับ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องโยนความคาดหวังไว้ที่อนาคตอีกต่อไปแล้ว คุณแค่ทำตัวคุณในตอนนี้ให้มันใกล้เคียงกับตัวตนในเวอร์ชันที่คุณต้องการที่จะเป็นให้ได้มากที่สุด เพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวตนในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาไหนช่วงเวลาหนึ่งครับ มันอยู่กับคุณแล้วตอนนี้ มันอยู่แค่ว่าตอนนี้คุณมีความเชื่อกับตัวเองมากแค่ไหนว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว แน่นอนว่าถ้าตอนนี้คุณไม่เคยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว แล้วคุณทำ ทำ ทำมันต่อไป ทำทั้งๆที่ต่อว่าตัวเอง ทำทั้งๆที่แบบกดดันตัวเอง แต่ไม่เคยนึกถึงตัวตนในเวอร์ชันที่ดีที่สุด แต่ไม่เคยนึกถึงว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ แน่นอนว่ามันยากนะผม แล้วมันก็จะกดดันตัวเองมากเกินไป แต่ถ้าตอนนี้นะผมคุณนั้นศรัทธาในตัวเองว่าตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว แน่นอนนะครับว่าคุณก็จะมีแรงบันดาลใจมากขึ้น แล้วตัวคุณนะผมก็จะเข้าใจเลยว่าตัวคุณจะต้องทำอะไรต่อไปนะผมแน่นอนว่าบางทีนะผมถ้าคุณนั้นมีภาพในหัวที่มันชัดเจน ถ้าคุณนั้นจินตนาการถึงตัวตนในในเวอร์ชันที่คุณต้องการที่จะเป็นอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย แน่นอนว่ากระบวนการทุกๆอย่างมันแทบไม่ต้องหาแรงบันดาลใจเลยครับ คุณนั้นแทบจะทำมันไปได้เลย คุณนั้นแทบจะไม่ต้องอ่านหนังสือ คุณนั้นแทบจะไม่ต้องไปฟังพอดแคสต์ คุณนั้นแทบจะไม่ต้องไปต่อว่าตัวเอง เพราะว่าตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรสำคัญกับชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรคือ prioritize สำหรับชีวิตของคุณ แน่นอนว่าคุณก็แค่ทำมัน คุณก็แค่เลียนแบบในตัวตนเวอร์ชันที่คุณต้องการ แค่นี้ มันมีแค่นี้จริงๆเลยครับ แต่พวกเราส่วนใหญ่นะผมก็แบบโอ้โหไปต่อว่าตัวเอง แต่พวกเราส่วนใหญ่นะผมก็แบบไปก๊อปปี้พฤติกรรมก็แบบไปก๊อปปี้ นิสัย หรือแบบ routine อะไรต่างๆของคนที่ประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าอันนั้นมันก็ดีนะครับ แต่มันจะดีกว่าไหมนะผมถ้าคุณนั้นนึกถึงตัวตนที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆ ถ้าคุณนั้นนึกถึงความสำเร็จที่มันเป็นความสำเร็จของคุณจริงๆ แน่นอนว่าเวลาคุณแบบสร้างนิสัยเวลาคุณแบบทำอะไรต่างๆนานา ในรูทีนของคุณ แน่นอนว่ามันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นคุณจริงๆนะเว้ย เพราะฉะนั้นนะผมอย่าไปกดดันตัวเอง อย่าไปต่อว่าตัวเอง แต่แทนที่มันด้วย จินตนาการแบบชัดเจนที่สุดว่าตอนนี้คุณนั้นกลายเป็นคนคนนั้นแล้ว ส่วนข้อต่อมานะผมข้อที่สี่ อันนี้ก็คือพยายามอย่าคาดหวังที่ผลลัพธ์นะผมแต่คุณนั้นจงคาดหวังที่ความต่อเนื่องของคุณ แน่นอนว่าหลายคนไม่เข้าใจคำนี้ และหลายคนเหมือนจะเข้าใจแต่ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้จริงๆ ก็คือพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่นะผมจะชอบคาดหวังที่ผลลัพธ์ว่าโอ้โหมันจะออกเป็นอย่างที่เราคิดไหม เป้าหมายของเรานะผมมันนั้นจะพอเป็นรูปเป็นร่างไหม แต่เราลืมไปนะครับว่าบางทีเนี่ยความต่อเนื่องเนี่ยมันสำคัญกว่าผลลัพธ์มากๆเลยนะครับ ก็คือมันพูดนะมันยากนะผมก็คือแบบโฟกัสวินัยโฟกัสความต่อเนื่อง แต่ถ้าเราไม่ฝึกกับตัวเองแบบจริงๆจังแต่ละถ้าเราไม่เคยตระหนักถึงเรื่องนี้เลย ตัวเรานั้นก็จะไปจมอยู่กับผลลัพธ์แบบไม่รู้ตัวนะผมแน่นอนว่าตัวผมเนี่ยติดกับดักอันเนี้ยมานานมากๆ แล้วตัวผมก็แทบจะไม่เคยรู้ตัวเลย จนตัวผมนั้นก็เริ่มมาสังเกตตัวเองนี่แหละครับว่าบางทีเนี่ยโอ้โห ผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป ผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนอย่างที่เราคิดเสมอไป แต่บางทีนะผมเรานั้นควรจะขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำนะผมที่เรานั้นทำสิ่งนี้มานาน ที่เรานั้นมีวินัยกับสิ่งนี้ บางครั้งนะผมคุณนั้นไม่ต้องรอเวลา บางครั้งนะผมคุณไม่ต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม และบางครั้งนะผมคุณไม่ต้องแบบโอ้โห บ้าความ perfect อะไรขนาดนั้นว่าแบบโอ้โหคุณลงมือทำทั้งทีทำไมมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคนอื่นเขา คนอื่นเขาแบบโอ้โหเรียนรู้สิ่งนี้แป๊บเดียวทำไมเขานั้นประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าจุดจุดนี้นะผมผมอยากให้คุณเข้าใจจริงๆว่า มันเป็นเหมือนกันทุกคนครับ ตัวผมก็เป็นและใครหลายๆคนที่แบบกำลังทำตามเป้าหมายของตัวเองก็เป็น และผมหลายคนนะผมที่แบบดูเหมือนเหมือนที่จะประสบความสำเร็จแต่ในลึกๆแล้วเนี่ยเขานั้นก็ผิดหวังกับตัวเองขั้นหนักแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขานั้นก็ต่อว่าตัวเองสารพัด แน่นอนว่าจุดๆนี้คุณต้องเข้าใจนะผมว่าคนพวกนี้ บางทีเขาไม่ได้คาดหวังอะไรที่มันเป็นผลลัพธ์เลย เขาคาดหวังที่ความต่อเนื่องครับเขาคาดหวังที่วินัยของพวกเขา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับมันจะปั้นความสำเร็จของคุณเนี่ยให้มันเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมากที่สุดแล้วมันไม่ใช่ที่ผลลัพธ์เลยโอเคนะผมก็คือต่อมาคือข้อที่ห้านะผมอันนี้ก็คือพยายามอย่าไปต่อว่าตัวเองครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้นเริ่มสรรหาคำต่างๆมาต่อว่าตัวเองเนี่ยมันก็เท่ากับว่าตัวคุณเนี่ยจะเริ่มถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยๆในแบบที่คุณไม่รู้ตัวแน่นอนว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับผมและผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณเลยผมเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โหชอบต่อว่าตัวเองสารพัดว่าโอ้โหทำไมตัวผมทำได้ไม่ดีทำไมตัวผมมันไม่มีวินัย แต่คุณเชื่อไหมนะผมเมื่อผมนะลองแยกตัวตนของผมเนี่ยออกเป็นสองคนนะผมคนแรกก็คือเป็นคนที่แบบ ต่อว่าตัวเองกดดันตัวเองกับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมนั้นปล่อยให้ความผิดหวังเนี่ยมันเกิดขึ้นไปเลย ผมนั้นไม่ต่อว่าตัวเอง และผมนั้นก็ทำตาม กระบวนการเล็กๆของผมต่อไปคุณเชื่อไหมครับว่าแบบไหนเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใกล้เป้าหมายของผมมากกว่ากัน แน่นอนว่ามันเป็นแบบที่สอง นะผมและผมนั้นก็อยากให้คุณเนี่ยลองเปรียบเทียบนะผมว่าถ้าตอนนี้คุณนั้นต่อว่าตัวเองด่าตัวเองสารพัดเลย นะผมตัวคุณนั้นจะถอยหลังไปไกลขนาดไหน ย้ำนะผมตัวคุณนั้นจะถอยหลังไปไกลขนาดไหน แต่ถ้าตอนนี้คุณนั้นรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันแบบ อยากจะต่อว่าตัวเองจังเลยอยากจะกดดันตัวเองจังเลยทำไมตัวเองเนี่ยมันแย่ทำไมตัวเองเนี่ยมันไม่มีวินัย คุณลองต่อว่าตัวเองอย่างนั้นต่อไปครับแล้วคุณลองสังเกตว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นไหม กับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณ ทำมันต่อไป ไม่เป็นไรเราพลาดตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่มีวินัยกับเรื่องนี้ไม่เป็นไร โฟกัสในสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปคุณคิดว่าแบบไหนมันจะทำให้คุณเนี่ยเดินทางได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นครับ แน่นอนว่ามันต้องเป็นแบบที่สองอยู่แล้วหลายคนนะผมก็อาจจะถามว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เคยต่อว่าตัวเองเนี่ยแล้วเราก็ เราก็กลายเป็นคนไม่มีวินัยสิคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือบางทีเนี่ย เราต้องฝึกที่จะให้เกียรติตัวเองครับว่าบางทีเรานั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป๊ะเสมอไปบางทีเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นไปอย่างที่เราคิดเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจไว้เสมอไป แต่ขออย่างเดียวก็คือในตอนนี้เราควรที่จะทำอะไรต่อไปเราควรที่จะต่อว่าตัวเองอย่างนั้นเหรอ หรือเราควรที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในกระบวนการของเราต่อไปก็คือผมไม่ได้พยายามบอกพวกคุณว่าเออ คุณผิดพลาดแล้ว คือคุณไม่ต่อว่าตัวเองแล้วคุณจะไม่ทำอะไรอีกต่อไปคือมันไม่ใช่ และผมแน่นอนว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือตอนนี้คุณควรที่จะทำอะไรต่อไปคุณควรที่จะหยุดพักสักแป๊บนึงคุณควรที่จะทำตามกระบวนการอื่นต่อไปหรือว่าคุณนั้นจะต่อว่าตัวเองต่อไปอันนี้คือก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับเรา และผมแน่นอนว่าและผมก็หวังว่าพวกคุณก็น่าจะเข้าใจนะผมว่า สิ่งไหนก็ตาม ที่มันเป็นคำต่อว่า มันไม่มีผลดีเลย โฟกัสอยู่กับกระบวนการเล็กๆโฟกัสอยู่กับกระบวนการที่มันน่าเบื่อไว้นะผมถึงแม้ว่ามันจะไม่มีกำลังใจทำต่อ ถึงแม้ว่ามันจะแบบ น้อยๆเล็กน้อยนะผมถึงแม้ว่ามันจะผิดหวังเล็กน้อยไอ้กระบวนการเล็กๆไอ้กระบวนการอะไรที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อพวกนี้นี่แหละครับ ที่มันเป็นจุดตัดนะผมที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย จมอยู่กับความผิดพลาดแล้วก็ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย เข้าใกล้เป้าหมายชีวิตของตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณเข้าใจ นะผมช่วงเวลาสองช่วงเวลา ที่เป็นช่วงเวลาที่แบบต่างกันมากๆแน่นอนว่าผมยอมรับเลยนะผมว่ามันทำยาก แต่เราก็ต้องฝึกครับ และเราก็ต้องหัดชั่งน้ำหนักและผมว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ สองอย่างนี้ ถ้าเราไปทำอีกแบบนึงและถ้าเรานั้นไปทำอีกแบบนึงแบบไหนมันจะทำให้เรานั้นเข้าใกล้เป้าหมายของเรา มากที่สุด โอเคนะผมห้าอย่างนี้ก็คือเป็นห้าอย่างที่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดนะผมว่าพวกเราเนี่ยจะต้องแบบ โอ้โหต่อว่าตัวเองพวกเรานั้นจะต้องกดดันตัวเองสารพัดแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น แต่ในความเป็นจริงก็คือมันแทบไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย นะผมแล้ววันนี้นะผมผมก็ได้พิสูจน์ให้พวกคุณเห็นแล้วว่าบางทีเนี่ยไออารมณ์ชั่ววูบไออารมณ์ที่แบบเรานั้นคิดว่าเออ ทำสิ่งนี้มันเป็นการที่แบบ กดดันตัวเองมันเป็นการที่แบบกระตุ้นตัวเองแต่บางทีมันไม่ได้เป็นการกระตุ้นเลยหรือบางทีมันอาจจะเป็นการกระตุ้นนะผมแต่บางทีนะผมพวกเรานั้นมองข้าม สิ่งที่เรานั้นควรจะทำไปอย่างแท้จริง และผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะผมจะเป็นคลิปวิดีโอที่เตือน ให้พวกคุณเนี่ยรับรู้ว่าพวกคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบนี้คนเดียว ผมก็รู้สึกใครหลายๆคน ก็รู้สึก เพราะฉะนั้นนะผมเคารพในสิ่งที่ตัวคุณเนี่ยไม่ชอบต่อไป เพราะฉะนั้นนะผมทำในสิ่งที่ตัวคุณเนี่ยไม่เคยเชื่อ ทำสิ่งนั้นต่อไปถึงแม้ว่ากระบวนการพวกนั้นเนี่ย คุณจะรู้แล้วว่าเออคุณนั้นจะน่าเบื่อถึงแม้ว่ากระบวนการพวกนั้นเนี่ยคุณนั้นจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเออ บางทีคุณอาจจะล้มเหลวบางทีนะผมไอ้กระบวนการพวกนี้มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดแน่นอนว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยแหละครับมันคือจุดตัดว่าคุณเนี่ยจะเคารพตัวเองเคารพเป้าหมายของคุณ มากแค่ไหนโอเคนะผมสำหรับใครก็ตามนะผมที่ไม่อยากพลาดเนื้อหาที่ผมนั้นจะเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมรับประกันเลยว่าโอ้โหมันจะแทบไม่มีใครบอกคุณแน่นอนว่าคุณนั้นจะรู้สึกประมาณนี้ว่าคุณนั้นจะ รู้สึกแย่ๆกับตัวเองประมาณนี้แน่นอนว่าถ้าคุณนั้น ชื่นชอบนะผมในบางสิ่งบางอย่างที่ผมนั้นจะเอามาแบ่งปัน จะเอามาแชร์บอกต่อกันอย่างนี้นะผมก็ผมอยากให้คุณนั้นลองกดติดตามไว้นะผมก็คือไม่เสียหายแน่นอน โอเคนะผมส่วนวันนี้นะผมผมคงต้องขอตัวก่อน ขอบคุณจริงๆครับ